โอ้ลงทุนจังเลยเอาพุงมาโชว์เพื่อนแล้วเนี่ย รูปร่างอย่างแม่หม่องนี่นะเราก็ หาตำแหน่งเอวเหมือนกัน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะคะสมมุติเราจะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์หรืออะไรก็ได้นะเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นช่างนะให้เราวัด ตัวอย่างนี้นะ เอวให้เราหาตำแหน่งเอว หาตำแหน่งเอวของเรานะ เราจะใช้เข็มขัดก็ได้ค่ะ แต่แม่หม่องไม่มีเข็มขัดเนาะ นี่ใช้อิลาสติกหรือเข็มขัดก็ได้นะหาตำแหน่งเอว ตำแหน่งเอวของเราที่เราจะใส่กางเกง เราใส่อยู่ตรงนี้สบายตัวเราแล้ว นี่นะ ตำแหน่งเอวที่เราจะเกาะกางเกงดีที่สุด ทีนี้เราก็วัดตัว เริ่มวัดเลยเราก็วัดรอบเอว ปกติเลยนะ วัดรอบเอว ต้องเอาวัดด้านนิ้วนะจะได้มองเห็น วัดรอบเอว อันนี้มันก็จะพอกแผกพอกแผกหน่อยหลวมหน่อยเนาะวัดว่าได้เท่าไหร่ วัดว่าได้เท่าไหร่นะขอบเอวล่างวัดขอบเอวบน ขอบเอวบนได้เท่าไหร่ ขอบเอวบนนี่วัดให้กระชับนะวัดให้กระชับดึงให้ตึงให้เรารู้สึกเราใส่กางเกงแล้วเรารู้สึกเท่านี้พอดีนะคะเพราะว่าเราจะมีเนื้อนิ่มๆนะแต่ของแม่หม่องไม่นิ่มว่ะแข็ง แข็ง ไขมันแข็ง แล้วมันก็จะนิ่มๆเนาะมันก็จะเกาะเอวดีถ้าเราทำแล้วถ้าเราไม่ดึงตึงอ่ะ มันก็จะหลวมนะมันจะดูพักแผกนะแล้วให้เราดึงตึงพอดีแบบเวลาเราใส่กางเกงเนี่ยเรารู้สึกโอ้เท่านี้ตึงว่ะพอดีว่ะ จับให้หมิ่นที่สุดนะจับให้หมิ่นที่สุด ให้นิ้วเราสอดเข้าไปน้อยสุดดึงให้ตึง ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นขอบเอวบนขอบเอวล่างได้แล้วมันจะต่างกันอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งแหละ ทีนี้ เมื่อเราวัด ได้รอบเอวแล้วเราก็วัดรอบหน้าท้อง รอบหน้าท้องหน้าท้องของแม่หม่องก็จะอยู่สูงหน่อยนะนี่มีพุงแบบนี้ใช่ไหม มีพุงแล้วตรงเนี้ยมันก็จะอันนี้ลง พุงแม่หม่องมันก็จะอยู่สูงหน่อยสะโพกบนแม่หม่องเรียกมันสะโพกบนหรือหน้าท้องนะคะ ของแม่หม่องจะอยู่สูงหน่อยนะจะอยู่ประมาณนี้ก็วัดรวม ให้ขนานกับพื้นนะให้ได้เท่ากันสองข้าง แบบนี้นะวัดได้เท่าไหร่ก็จดไว้นะ เสร็จแล้วก็ให้วัด ให้วัดความลึกด้วยวัดด้านข้างแบบนี้ วัดจากใต้ขอบมาถึงใต้ขอบนะคะเนี่ย วัดสะโพกบนลึกนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ว่าเท่านั้นของแม่หมองนิดเดียวเอง2 นิ้วครึ่ง <laughs> 2 นิ้วไปถึง2 นิ้วครึ่ง เสร็จแล้วก็ให้วัดสะโพกนะคะระยะนี้กับระยะนี้ของแม่หมองจะห่างกันเยอะนะ เราก็วัดรอบสะโพกก่อน วัดรอบสะโพกเอาตรงที่ต้นที่สุดนะเอาตรงที่ต้นที่สุดแล้วก็ให้ขนานกับพื้นนะหน้าหลังให้ขนานกันกับพื้นอย่างนี้ อย่างนี้นะ ได้แล้วนะ วัดแล้วก็จดไว้วัดพอดีพอดีหมุนได้แบบนี้อย่าหมุนแรงมันร่วงนะเอาพอดีน่ะไม่ต้องไปหมุนมันหรอกเดี๋ยวมันร่วง วัดพอดีให้รู้ว่าแค่พอดี ไม่ต้องตึงรัดเข้าไปในเนื้อเราเหมือนเราวัดเอว ด้านบนนะ วัดพอดี นี่ได้แล้ว แม่หมองไม่บอกว่าของแม่หมองเท่าไหร่อาย เสร็จแล้วให้จับไว้นะจับไว้จับไว้ จับไว้ตำแหน่งสะโพกเราอะตำแหน่ง วัดสะโพกลึก ตรงเนี้ยของแม่หมองจะลึกเยอะนะ จากจุดเนี้ยมันจะไม่ครึ่งหนึ่งมันจะเกินครึ่งนะจากจุดหน้าท้องกับมาถึงสะโพกเนี่ยมันจะต่างกันเยอะแต่ว่าเราก็เช็คมาที่เอวขอบเอวล่างว่าได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่เราก็ วัดไปนะสะโพกลึกจากเอวเราเขียน เอวสะโพกใหญ่ตอนแรกสะโพกเอวสะโพกเล็กสมมติเอวสะโพกเล็ก2 นิ้วครึ่งเอวสะโพกใหญ่8 นิ้วอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเหมือนกันกับ ที่เราวัดทั่วไปเลยทีนี้เรามาวัด ก็ไม่ลง <laughs> เอามาวัดเป้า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 กับต้นขานะต้องวัด นี่พี่หมองก็จะวัดเป้าแบบนี้นะวัดพอดีวัดพอดี วัดใต้ขอบมาที่ใต้ขอบเหมือนกันนะ ได้เท่าไหร่อ๋อระวังไอ้เนี่ยไอ้สายรัดเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะอย่าให้เลื่อนนะอย่าให้เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เมื่อเราได้ รอบเป้าแล้วเราวัดพอดีแล้วใช่ไหม เราก็วัด ต้นขา ต้นขานี่สำคัญนะวัดพอดี วัดพอดีแบบนี้ วัดพอดี ขยับลงมาอีกหน่อย เนี่ยวัดต้นขา วัดต้นขาวัดพอดีนะวัดพอดีได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ทีนี้ ทีนี้ตรงเนี้ยเราเวลาเราวัดเป้าเราเห็นไหมฮะกางเกงมันจะแบบเนี้ยเนี่ยมันจะห่อเหมือนหำ <laughs> เพราะว่าอะไรแม่คนที่มีรูปร่างไม่ปกติสังเกตก้นย้อยแม่หม่องนะคะมันจะต่ำอยู่ตรงเนี้ย ก้นย้อยจะต่ำ แล้วตรงด้านหน้าตรงเป้าด้านหน้านะคะเนี่ยตรงจุบุเนี่ยมันจะอยู่สูงอยู่สูงเดี๋ยวเอาสายวัดมาวัดมา เอาสายรัดมารัดให้ดู เวลาสร้างกางเกงมันจะมีปัญหา มันจะข้างหลังอ่ะมันจะ ตรงนี้มันจะห่อเยอะ มันจะห่อตรงนี้เยอะถ้าเราทำกางเกงเข้ารูปนะ จะห่อตรงนี้เยอะถ้าเป็นผ้าไม่ยืดอ่ะ แล้วตรงนี้มันก็จะเกาะไม่ถึง เอว แล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหำ มันจะมายาวอยู่ข้างหน้าเยอะเนาะ เอามา อันนี้เรากางเกงแม่หม่องอันนี้มันเป็นกางเกง ผ้ายืดเกาหลีเนาะ เราซื้อมาน่ะแม่หม่องใส่อันเนี้ยมันร่วงลงแล้วร่วงอยู่ ดึงยังไงมันขึ้นไปแป๊บเดียวมันก็ร่วงลงมา เพราะว่าเป้าหลังมันสั้น เป้าหน้ามันยาว เนี่ยก็จะเนี่ยเห็นไหมยังเหินอยู่เนี่ยดึงลงไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก ให้มันไม่เหินเนี่ยมันจะต่างกันประมาณเนี้ย เห็นไหมให้เราเช็ค เช็คดู ว่ามันลึกเท่าไหร่ก้นย้อย วัดด้วยนะก้นย้อย ก้นย้อย13 ครึ่ง แล้วทีนี้ ตรงเนี้ยตรงเป้าด้านหน้าเราอะเห็นไหม เป้าด้านหน้าแม่หม่องอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมจะต่างกันเยอะ อ่ะตรงนี้มันตรงกิ่มเกินขยับมาหน่อย เนี่ยมันจะต่างกันเยอะเห็นไหมฮะ มันตั้งเกือบ3 นิ้วเนี่ยจากปลายเป้าหน้าเรามาถึงด้านเนี้ย ไม่ใช่เกือบ3 นิ้วเกือบเท่าไหร่วะ อ่ะ2 นิ้ว2 นิ้วเนี่ย มันจะสั้นกว่ากันเยอะเพราะฉะนั้นเวลานั้นให้เราเช็ค ก้นย้อยด้วยเดี๋ยวเราจะมาหักลบนะฮะ เนี่ย ถ้าจากหลังเนี้ยมาถึงก้นย้อยเนี้ยลึกนะ เราก็จะรู้ว่าคนเนี้ยก้นด้านหลังเขาเยอะนะก้นย้อยเยอะ เป้าด้านหน้ากับด้านหลังต่างกันเยอะนะเวลาเรามาหักทำแพทเทิร์นน่ะมันจะหักง่ายนะถ้าวัดมานะ ทีนี้เราลองวัดเป้าหน้าเป้าลึกหน้า เนี่ยของแม่หม่องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เป้าลึกหน้ามาถึงตรงเนี้ย วัดด้วย เนาะถ้าจำเป็นนะเนี่ยวัด ปลายเป้าลึกหน้าวัดแล้วก็วัดขึ้นมาตรง ขอบล่างแบบนี้นะ อันนี้มันต่างกันเยอะมากเลยนี่7 นิ้ว อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นตั้ง13แบบว่ามันเยอะมากเลยมันเยอะมากเลยโดยสูตรปกติมันจะใช้กับคนรูปร่างแบบนี้ไม่ได้นะเวลาใส่แล้วมันก็จะเป็นเนี่ย มันจะเหลือ แล้วข้างหลังไม่พอ ข้างหลังไม่พอนะมันจะ เกาะอยู่แค่ตรงนี้เอง ตรงนี้เหลือแล้วกางเกงด้านหน้าเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ สูงเนาะ เราต้องวัดมาด้วยนะคะเราเวลาเราช่างสร้างแพทเทิร์นเราจะได้หักส่วนนี้ทิ้งแล้วก็เพิ่มส่วนนี้ ด้วยนะคะ อันเนี้ย คนรูปร่างแบบนี้ต้องยื่นเป้าหลังเยอะนะคะเป้าหน้าเราต้องคว้านทิ้งเยอะนะคะ คว้านทิ้งเยอะแล้วก็ต้องปรับส่วนนี้ด้วย ต้องเก็บปิดแพทเทิร์นด้วยแล้วก็คว้านทิ้งด้วย เนาะ ก็จะประมาณนี้ มา ในส่วนอื่นๆก็จะวัดเหมือนคนอื่นเขานะก็จะวัดรอบหัวเข่า เหมือนข้างต้นที่ได้กล่าวมาแล้วนะก็จะวัดรอบเข่า วัดรอบข้อเท้านะคะ แล้วอย่าลืมต้นขาด้วยต้นขาเนี่ยต้องวัดนะคะ ต้นขานะห้ามลืม ถ้าเราทำกางเกงทรงทั่วไปทรงบานอ่ะก็ไม่ซีเรียสเนาะลืมวัดต้นขาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นกางเกงทรงสแลกหรือทรงที่แบบทรงเข้ารูปอะค่ะ ทรงค่อนข้างเข้ารูปเราต้องวัดด้วยนะคะ ช่างจะได้หักส่วนที่เป็นต้นขากับส่วนเป้าเนี่ย เราจะได้มาคำนวณถูกนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วเนาะอันเนี้ยพูดถึง การวัดตัวตัดกางเกงนะ เดี๋ยววันหลัง เราจะ มาสร้างแพทเทิร์นกางเกงให้ดู นะต้องกดติดตามเราไว้นะคะกดติดตามแม่หม่องไว้นะ จะพยายามมาทำบ่อยๆแล้วกัน สร้างแพทเทิร์นกางเกงทรงมาตรฐาน ทรงพอดีตัวทรงคนอ้วนนะทรงก้นงอนนะแต่คนก้นแฟบมาไม่ ก็จะไม่ถนัดเพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนก้นแฟบในแถวนี้นะคะ <laughs> ส่วนมากก็จะแบบคนที่รูปร่างคล้ายๆตัวเองเนี่ยก็จะทำค่อนข้างแบบโอเค นะ บ๊ายบายแล้ว